สวัสดีครับกับผมแว่นปากคลอง on YouTube Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพิ่ม วงเงินซื้อให้แก่ผู้มี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคร้านธงฟ้านะครับ กับวงเงิน ห้าร้อย บาทเป็นเวลา สาม เดือนจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั้นนะครับ ที่นายแว่นเคยทำคลิปลงมาให้รับชมครั้งหนึ่งแล้วที่ว่าเงินจะเข้าประมาณกลางกลางเดือนนะครับของตุลาคมนี้ ก็ปรากฏว่า เอ่อเงินได้เข้าบัตรแล้วนะครับเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมนี้นี่เองก็เฮกันดังๆได้เลยนะครับ ก็มีการเลื่อนกำหนดวันเวลาให้ไวขึ้นมาอีกนะครับก็เป็นวันที่ แปด ตุลาคมนี้เองนายแว่นก็ไป ตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ใช้สิทธิ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าวงเงิน แปดร้อย ก็ ช็อปเพลินนะครับเกินไปหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็ต้องควักเนื้อจ่ายเองนะครับ ซึ่งเงินจำนวน ห้าร้อย บาทนี้ที่โอนเข้าบัตรสวัสดิการของรัฐนะครับท่านไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ท่านใช้ได้เฉพาะในร้านค้าธงฟ้านะครับในโครงการซื้อสินค้าร้านธงฟ้าเท่านั้นและ ท่านต้องใช้สิทธิ์ของท่านให้ครบตามจำนวนนะครับ เพราะท่านไม่สามารถนำไปทบยอดในเดือนถัดไปได้หากท่านใช้เงินจำนวนนี้ไม่หมดนะครับ ส่วนในเดือนถัดไปที่เหลือคือพฤศจิกาและก็ธันวาคมก็จะเข้าให้วันที่หนึ่งของทุกเดือนนะครับตามกำหนดเวลาเดิมท่านก็ลองไปกดเช็คเช็คสิทธิ์ของท่านได้นะครับกับโครงการดีๆของรัฐนะครับเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐห้าร้อยบาทนะครับเป็นเวลาสามเดือนนั่นเอง ก็สามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับกับเบอร์ที่จะขึ้นให้ตามหน้าจอนี้นะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ว่าจะทำคลิปให้ลงให้รับชมกันแล้วก็ปรากฏว่าเออติดธุระช่วงเช้านะครับก็เลยไม่ว่างพอกลับมาตอนบ่ายก็เลยไปเช็คสิทธิ์ที่ร้านธงฟ้าดูเพราะว่ามีข่าวมาว่าเงินจะเข้าวันที่แปดก็เลยไปเช็คสิทธิ์ดูก็ปรากฏว่าเงินเข้า ตามนั้นจริงๆ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าพอตกเย็นก็ไปทำงานต่อ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้รับชมกันนะครับอาจจะช้าไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วย หากท่านใดที่เงินยังไม่เข้าบัตรก็ไม่ต้องตกใจนะครับคิดว่า น่าจะทยอยโอนให้ ครบทุกคนภายใน เดือนนี้แน่นอนครับผมหรือว่าจะเช็คตรวจสอบ สิทธิ์ของท่านก่อนนะครับตามเบอร์ที่ให้ไปก็ได้นะครับแล้วค่อย ไปใช้สิทธิ์ของท่านที่ร้านธงฟ้าได้นะครับ ส่วนท่านใดที่คิดว่าคลิปนี้มีดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวสารอะไรดีๆก็จะมาทำคลิปแนะนำและก็มาเล่าสู่กันฟังต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ